สวัสดีครับพบกับผมนะครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับวันนี้เราจะดูในพระธรรมมาระโกบทที่12ข้อ18ถึง27มาระโกบทที่12ข้อ18ถึง27มีพวกซาดูสีบางคนมาเฝ้าพระองค์พวกนี้สอนว่าการเป็นขึ้นจากตายนั้นไม่มีพวกเขาทูลถามพระองค์ว่าท่านอาจารย์โมเสสเขียนสั่งพวกเราว่าถ้าชายคนใดตายและภรรยายังอยู่แต่ไม่มีบุตรก็ให้น้องชายรับพี่สะใภ้เป็นภรรยาเพื่อมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชายมีพี่น้องผู้ชายอยู่7คนพี่ชายคนแรกมีภรรยาแล้วตายโดยไม่มีบุตรน้องคนที่2จึงรับหญิงนั้นมาเป็นภรรยาแล้วก็ตายโดยยังไม่มีบุตรและน้องคนที่3ก็รับไว้เหมือนกันแต่ก็ตายโดยไม่มีบุตรไม่มีพี่น้องสักคนใน7คนนี้ที่มีบุตรในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายด้วยเพราะฉะนั้นในวันที่เป็นขึ้นจากตายหญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใครเพราะนางเป็นภรรยาของชายทั้ง7แล้วพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่านี่ไม่ใช่หรือที่แสดงให้เห็นว่าพวกท่านผิดแล้วเพราะท่านทั้งหลายไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้าตอนที่มนุษย์เป็นขึ้นจากตายนั้นจะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันแต่จะเป็นเหมือนทูตในฟ้าสวรรค์ส่วนเรื่องคนที่ตายและถูกทำให้เป็นขึ้นอีกนั้นท่านทั้งหลายไม่เคยอ่านคัมภีร์ของโมเสสเรื่องพุ่มไม้หรือที่พระเจ้าตรัสไว้กับโมเสสว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของคนเป็นท่านทั้งหลายเข้าใจผิดมากทีเดียว จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับเราจะเห็นพวกซาดูสีบางคนนะครับมาเฝ้าพระเยซูคริสต์พวกนี้จะเชื่อเรื่องการเป็นขึ้นมาจากตายนั้นไม่มีนะครับและเขาก็ได้ทูลถามพระเยซูโดยยกสิ่งที่โมเสสได้เขียนไว้นะครับบอกว่าถ้าชายคนใดตายและภรรยายังอยู่แต่ไม่มีบุตรก็ให้น้องชายรับพี่สะใภ้เป็นภรรยาเพื่อมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชายหลังจากนั้นนะครับซาดูสีก็เล่าเรื่องว่าถ้ามีพี่น้อง7คนที่เป็นผู้ชายครับแล้วพี่ชายคนแรกตาย ภรรยาของพี่ชายคนแรกก็ต้องตกเป็นภรรยาของน้องคนที่2นั่นเองนะครับและคนที่2ถ้าตายแล้วไม่มีบุตร น้องคนที่3ก็ต้องรับภรรยาต่อมานะครับ เขาได้ยกตัวอย่างคำถามนี้นะครับว่า สรุปแล้วผู้ชายทั้ง7คนตายโดยไม่มีบุตรหมด ทั้ง7คนนี้เป็นสามีของหญิงคนเดียว คำถามของพวกซาดูสีก็คือว่าเพราะฉะนั้นในวันที่เป็นขึ้นจากตายหญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใครเพราะนางเป็นภรรยาของชายทั้ง7แล้ว พี่น้องเห็นคำถามของพวกซาดูสีไหมครับ พวกเขามีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเรื่องการเป็นขึ้นมาจากตายเราจะเห็นพระเยซูคริสต์ตอบว่าพวกเขาในข้อ24นะครับบอกว่านี่ไม่ใช่หรือที่แสดงให้เห็นว่าพวกท่านผิดแล้วเพราะท่านทั้งหลายไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้าตอนที่มนุษย์เป็นขึ้นจากตายนั้นจะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันแต่จะเป็นเหมือนทูตในฟ้าสวรรค์ส่วนเรื่องคนที่ตายจะถูกทำให้เป็นขึ้นอีกนั้นท่านทั้งหลายไม่เคยอ่านคัมภีร์ของโมเสสเรื่องพุ่มไม้หรือที่พระเจ้าตรัสไว้กับโมเสสว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของคนเป็น ท่านทั้งหลายเข้าใจผิดมากทีเดียว พวกซาดูสีไม่เข้าใจพระคัมภีร์ครับในตอนนี้ เราจะเห็นว่าเขาไม่เข้าใจฤทธิ์เดชของพระเจ้าแล้วตีความพระคัมภีร์ผิดไป การที่ไม่ศึกษาพระคัมภีร์อย่างถี่ถ้วนทำให้เราอาจจะหลงไปกับคำสอนที่เทียมเท็จได้ครับ หรืออาจจะแบ่งปันคำสอนที่เทียมเท็จได้ เราจะเห็นได้จากตัวอย่างตอนนี้นะครับ เขาถามคำถามเรื่องการเป็นขึ้นมาจากตาย แต่ตัวพวกเขาเองยังไม่เข้าใจเลยครับว่าการเป็นขึ้นมาจากตายคืออะไร หลายๆครั้งนะครับในชีวิตของเราคริสเตียนนะครับ เราก็มีความหวังอยู่เสมอนะครับ ว่าวันหนึ่งเราจะเป็นขึ้นมากับพระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมารับเราหลังจากเราจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะถูกรับขึ้นไปบนฟ้าสวรรค์ เราจะเป็นกายใหม่กับพระองค์พี่น้องครับชีวิตหลังความตายเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องลึกลับ พระคัมภีร์ก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนทุกอย่างนะครับ หลายๆอย่างยังเป็นความลึกลับอยู่ แต่ก็มีหลายสิ่งที่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้กับเรา วันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ท้าทายในชีวิตของเราว่า เมื่อเราติดตามพระเจ้าแล้ว ให้เราศึกษาพระคัมภีร์อย่างถี่ถ้วนครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุป อย่าเพิ่งตีความเอาเองครับ การที่เราขาดความเข้าใจในพระคัมภีร์ การที่เราไม่อ่านพระคัมภีร์ทั้งหมด อาจจะทำให้เราเกิดความไม่เข้าใจได้ ขอพระเจ้าหนุนใจเรานะครับ ที่เราจะกลับไปอ่านพระวจนะพระเจ้า ตั้งใจที่จะศึกษาพระคำของพระเจ้ามากขึ้นทุกๆวันครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ